ฮัลโหลกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมพบกับรายการ TRINITY Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิว MG หกหกสี่สอง Unicorn phenex Gundam นะครับอ่าเป็นตัว เรียกได้ว่าออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Daban ตัวนี้นะครับ โอเค เราเรามาดูกันเลยครับว่า มันมีข้อดีข้อเสียอะไรกันบ้างนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ต่อไปแล้วนะครับ ข้อดีของตัวนี้นะครับคือ Daban ตัวนี้เป็นตัวที่ต่อง่ายมากครับ เป็นตัวที่คว้านได้ แบบน้อยที่สุดแล้วอ่ะ เป็นตัวที่คว้านได้น้อยที่สุดแล้ว คือไม่แทบไม่ต้องคว้านเลยแหละ ประกอบได้ง่าย ๆเลย แล้วก็ อ่ะ แล้วก็แบบ พวกสีสีที่ได้มาตามกล่อง เรียกได้ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ครับ สีทองอยู่ในพอใช้ได้ อ่า อันนี้ มันจะดูแปลกตาเลื่อมๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผม ได้ทำการพ่น เคลือบเงาไปนะฮะ ให้มันมีความแวววาวมากยิ่งขึ้นนะฮะ โดยตัวที่ผมพ่นไปนะฮะจะเป็นเอ่อเลแลนนะฮะ เลแลนเคลือบเงาของเลแลนอ่ะ พ่นผมก็พ่นเฉพาะตัว part สีทองนะ อ่ะในอนาคตผมอาจ จะทำสีโครงในด้วยนะครับ โดยใช้สีไพแลกนะฮะ อ่ะ โอเคครับ ตัว นี้ก็เป็น MG ที่ถ้า เอามาตั้งสวยๆ ก็ตั้งได้นะครับ แต่อาจจะตั้งลำบากสักนิดนึง เพราะว่าของจีนก็ต้องเป็นของจีนนะครับ เพราะว่าเออพวก จอยพวกอะไรอย่างนี้มันอาจจะยืนลำบากสักหน่อยมัน มันอ่อนแอนนะครับ มันอ่อนแอนอ่า อย่างเช่นตรงจอยตรงข้อเท้านี่ครับ อ่า ถ้าลองสังเกตดีๆนะครับ คือเมื่อกี้ที่ผม เอ็นหน้าเอ็นหลังก็เพราะอย่างนั้นแหละครับ ให้มันยืนตรงๆ นี่ยืนตรงๆแล้ว แล้วสักพักมันก็จะเอสมาอย่างนี้นะฮะ อ่า อันนี้ต้องจัด balance มันดีๆนะครับ เวลาจะตั้งโชว์แบบไม่มี action base นะครับ อ่า จัด balance มันดีๆหน่อย แล้วก็ ที่ขาดไปไม่ได้สำหรับเจ้าตัว Unicorn phenex ตัวนี้นะครับ ก็คือ ไอ้โล่สองอันที่ติดอยู่ด้าน backpack นะฮะ backpack ข้างหลัง อ่า ก็คือเจ้าโล่สองอันนี้นะครับ อุ้ย หลุด ขอเวลาสักครู่นะครับ หลุดไปไหนแล้วนะ อ่าเจอละ อ่ะ นี่ อ่ะ นี่พอพูดถึงข้อเสีย ลืมพูดข้อเสียของตัวพวกโล่พวกนี้ไปนะฮะ เอ่อ โล่นะฮะ โล่จะมีข้อเสียอยู่แค่จุดจุดเดียวนะครับ ก็คือนี่ครับ ส่วนตรงนี้ ส่วนที่เป็นไอ้ตัวตัวสไลด์ออกมานี่ครับ คือไอ้เดือยไอ้เดือยตรงนี้ครับ นี่ครับ มัน มันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> มันหลุดง่ายมาก หลุดง่ายมากครับ เพราะว่าเดือยมัน เดือยมันสั้น เดือยมันสั้นนะฮะ แล้วมันก็ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นแค่ของผมคนเดียวหรือเปล่า เพราะว่ามัน เนี่ยฮะ เนี่ยหลุดแล้ว เนี่ย อันนี้คือข้อเสีย ข้อเสียของผมเลยนะ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไง คือบางที พวกโมจีนพวกนี้มันก็ เอาใจยากเหมือนกันฮะ อ่ะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับขอเวลาไปใส่โล่แป๊บหนึ่ง อ่ะ หลังจากที่ไปแก้เรื่องโล่มานะครับก็ นี่นะครับแก้ไม่ได้ใส่ไม่ได้นะฮะก็ขอรีวิวแบบ เออหำๆนี้ก็แล้วกัน <laughs> รีวิวแบบนี้ไปก็แล้วกัน อ่ะ ส่วนพวก part อาวุธ part อาวุธนะครับ อ่ะก็จะมี Hyper Bazooka ให้มานะครับ อ่ะถอดตรง missile ตรงนี้ได้อ่ะลูกซอง magazine กระสุน missile อ่ะ นี่ใส่อย่างนี้ ยืดหดได้ตามปกติ อืมถ้าไปพ่น พวกพ่นเป็นพวกสีกัน metal อย่างนี้น่าจะสวยนะ อ่ะ Hyper Bazooka จบไปแล้วนี่อาวุธหลักเลย beam magnum magazine ก็เหมือนกับของแท้ ดันขึ้นดันลงดันขึ้นดันลงอ่ะ ฟึบ ตัวนี้จะมี magazine แถมมาให้สามอันนะฮะก็คืออันนี้หนึ่งแล้วก็ด้านกระโปรงหลังอีกสองนะฮะนี่ครับ อ่า โอเค นี่ครับ วิธีการติดโล่นะฮะก็จะมีตัวเดือยตัวนี้มาให้นะฮะอ่าเป็นตัวชุด เอ่อเหมือน โครงโครงที่เอาไว้สำหรับติดโล่นะฮะ อ่ะเนี่ยแล้วก็ติดรูไปเลย ติดแบบนี้ อุ๊ยอุ๊ย เอ่อแล้วก็นะฮะไอ้เจ้าตัวนี้นะครับไอ้เจ้าตัว โครงที่เอาไว้ติดกับโล่นะฮะที่เอาไว้ติดกับ backpack หลังนะฮะ คือมัน มันอ่อนแอสุดๆผมบอกเลยมันอ่อนแอมากๆมันอ่อนแอโคตรๆดูนะฮะ ดูนะฮะ เงี้ยวเงี้ยวเลยครับเงี้ยวเลยครับดูเนี่ย ตามแรงโน้มถ่วงเงี้ยวเนี่ยเห็นไหมครับคือผมแนะนำนะครับว่าไอ้ไอ้ตัว ไอ้จอยที่มันบานพับอย่างเงี้ยผมว่ายัดกระดาษทิชชู่ไปสักนิดนึงน่าจะเอาอยู่แล้วนะ อ่ะก็ ตอนนี้ผมยังไม่มี Action Base นะผมก็ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปซื้อแยกนะเพราะว่าถ้าใส่ เจ้าตัว backpack ตัวนี้ไปอ่ะมันจะยืนไม่ได้ผมก็เลยต้องเวลาผมตั้งโชว์ในห้องผมเนี่ยผมก็เลยต้องให้มันยืนท่านี้ไปอ่ะ อืมโอเค เอาโล่เก็บไปก่อน อ่ะ ครับเจ้าตัวนี้นะครับก็ จุดเด่นของมันก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ Destroy Mode อ่า Destroy Mode เป็นการเปิด Psycho Frame ทั้งหมดของร่างกายนะครับก็โอเคครับเราไปดูตอน ร่าง Destroy Mode เลยครับขอทำสคริปต์นะครับฟึบ
Two thousand years later.
โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการแปลงเป็น Destroy Mode เรียบร้อยนะครับ อ่า คราวนี้ผมก็จะมาบอกข้อเสียของการแปลงร่าง ให้ฟังนะครับ ก็คือ อ่า ชิ้นส่วน มันหลุดง่ายมาก คือชิ้นส่วนตามพวกนี้ แล้วก็พวก คือทั่วตัวมันหลุดง่ายมาก เนี่ย อันนี้ก็งอนแง่นนะฮะ อันนี้ก็หลุดได้ง่ายๆเลย อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เอ้ย อ่ะ โชว์ไปแบบนี้แหละ <laughs> มันมันเป็นชิ้นส่วนที่หลุดง่ายมากครับ แล้วก็หัวหัวนี่ คือ ผมว่าปกติสุดแล้วนะ ตรงชิ้นตรงหัวเนี่ย ส่วนหัวปกติสุดแหละ แต่พวกชิ้นทั่วตัวเนี่ย หลุดง่ายมาก แปลงทีนึงหลุดโพะหลุดโพะหลุดโพะ อืม เป็นการเล่นที่แบบ อาจจะแนะนำแนะนำนะครับว่าจะให้อยู่โหมดอะไรก็ให้อยู่ในโหมดนั้นไปเลยนะครับ เป็น Unicorn Mode ก็อยู่เป็น Unicorn Mode ไปเลย จะอยู่ Destroy Mode ก็อยู่ Destroy Mode ไปเลย ไม่ต้องไปแปลงร่างบ่อย มันน่าหงุดหงิด มันน่ารำคาญ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าของแท้เป็นแบบนี้หรือเปล่า อ่า เรื่องปัญหาชิ้นส่วนหลุดหลุดร่วงเนี่ย ไอ้พวกหุ่นที่มัน transform ได้อย่างเงี้ย อืม โอเคครับ ก็ เจ้าตัวนี้ก็ผมได้มาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ ก็ ราคาก็ดีเลยแหละ ราคาก็คุ้ม ถ้าเอามาโมอีกนิดหน่อยก็สวย สวยเกือบเท่าของแท้เลยแหละ มั้ง วงเล็บนะครับว่ามั้ง แต่ผมว่ามันสวยสู้ของแท้ไม่ได้หรอก เอาจริงๆ ของแท้สวยกว่า coating เขาดีกว่า อ่ะ สีก็ให้มาจืดๆเลย ของ Daban เนี่ย ก็ต้องไปทำสีกันเอาเองแล้วกัน เพราะว่าใครจะทำสีได้ดี อะไรอย่างนี้ ใครทำสีสวยก็ เออทำไปเลยครับ จะได้สวยๆ <laughs> ตัวนี้ครับ เหมาะสำหรับตั้งโชว์ ตั้งโชว์อย่างเดียวเลย ไม่เหมาะเอามาจัดท่าแบบจัดท่าทางเล่นอะไรมากมาย เพราะว่า อย่างที่เมื่อกี้ที่บอกไปครับ มันหลุดชิ้นส่วนมันหลุดง่ายมาก แล้วมันหลุดบ่อยมากจนมันน่ารำคาญครับ แนะนำครับยืนเฉยๆ เฉยๆเลยจริงๆ หรือจะเป็นแค่กล่องของผมก็ไม่แน่ อาจจะเป็นแค่กล่องของผมก็ได้ ของของคนอื่นอาจจะดีกว่านี้ อ่ะ โอเค พูดถึงเรื่องดีคอ ดีคอ เขาก็ให้มานะครับ อ่ะ decal decal กับสติกเกอร์เขาให้มา อ่าแผ่นแผ่นก็ใหญ่อยู่ แต่ผมเลือกที่จะไม่ติดดีกว่า เพราะว่ายูนิคอร์นมันไอตัว Phenex เนี่ยมันมันต้องโชว์ความแวววาวครับ มันเลยไม่ต้องแปะอะไรมากมาย แต่ถ้าเป็นพวกอย่างเอ่อพวกยูนิคอร์นธรรมดากับแบนชีอย่างเงี้ย ก็ควรแปะครับ ให้มันไม่โล่งเกินไป โอเคครับ ให้คะแนนไปเลย เจ็ดคะแนน เจ็ดจุดห้า คะแนน อ่ะ ไอ ไอคะแนนที่หักที่เหลือนั่นก็คือความน่ารำคาญของมันนะครับ <laughs> ความน่ารำคาญของมันล้วนๆ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าใคร อยากลองต่อของจีน แล้วก็มีงบประมาณไม่พอ ผมแนะนำให้ซื้อได้นะครับ ซื้อได้ แต่ถ้าจะแนะนำจริงๆ ถ้ามีเงินเยอะๆนะครับ มีต้นทุนหน่อย ไปเล่นของแท้ครับ ไปเล่นของแท้ครับ มัน มันเล่นสนุกกว่า เออ โอเคครับ สวัสดีครับ